สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องรูปร่างโมเลกุลกันนะคะ โดยเฉพาะปัจจัยที่ส่งผลต่อมุมระหว่างพันธะเคมีค่ะ อ้างอิงจากเอกสารประกอบการสอนของครู Banchert Chaimongkol เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่าทำไมโมเลกุลต่างๆ เนี่ยถึงมีรูปทรงเฉพาะตัวของมันเอง ซึ่งก็จะดูจากเอ่อแรงผลักระหว่างกลุ่มอิเล็กตรอน แล้วก็ค่า electronegativity หรือ E N ค่ะ
ครับ หลักการสำคัญเลยคือกลุ่มอิเล็กตรอนที่อยู่รอบๆอะตอมกลางเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กตรอนในพันธะ หรืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว มันจะพยายามผลักกันเอง ให้อยู่ห่างกันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งไอ้แรงผลักตรงนี้แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดมุมพันธะในโมเลกุล
แล้วความแรงของการผลักนี่มันเท่ากันหมดไหมคะ หรือว่าต่างกัน
อ๋อ ต่างกันครับ ตามเอกสารเนี่ย แรงผลักที่แรงที่สุดเลย จะมาจากอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว รองลงมาก็เป็นพันธะสามพันธะคู่ พันธะเดี่ยว แล้วก็น้อยที่สุดคืออิเล็กตรอนเดี่ยวครับ แรงผลักจะเบาสุด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเราลองดูตัวอย่างกันหน่อยดีไหมคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น อย่างเช่น มีเทน ซี เอช โฟร์ แอมโมเนีย เอ็น เอช สาม แล้วก็น้ำ เอช ทู โอ ทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยมีกลุ่มอิเล็กตรอน สี่ กลุ่ม รอบอะตอมกลางเหมือนกันหมดเลย ตามทฤษฎีแล้วรูปทรงอิเล็กตรอนก็ควรจะเป็นทรงสี่หน้า มุมก็น่าจะเท่ากันที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศาหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ตามทฤษฎีเป๊ะๆเลย คือ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศาสำหรับ สี่ กลุ่มอิเล็กตรอน แต่ว่าพอมาดูรูปร่างโมเลกุลจริง ๆ ของมันเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่างครับ โดยเฉพาะอิทธิพลจากอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว
ต่างกันยังไงคะ
อย่างมีเทน ซี เอช โฟร์ เนี่ยนะครับ อะตอมกลางคือคาร์บอน มันไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเลย มีแต่พันธะเดี่ยว สี่ พันธะกับไฮโดรเจน มุม เอช ซี เอช ก็เลยเป็น หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศาพอดีเป๊ะๆเลยครับ ตามรูปทรงสีหน้า
โอเคค่ะ อันนี้ตรงไปตรงมา และแอมโมเนีย เอ็น เอช สาม ล่ะคะ
ส่วนแอมโมเนีย เอ็น เอช สาม อะตอมกลางคือไนโตรเจน อันนี้มีพันธะ สาม พันธะกับ H แล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่ หนึ่ง คู่
อ๋อ มีคู่โดดเดี่ยวโผล่มาแล้ว
ครับ เจ้านี่แหละครับ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว มันเหมือนเอ่อใช้พื้นที่เยอะกว่าเพื่อนหน่อย มันออกแรงผลักมากกว่าพันธะ มันก็เลยดันพันธะ เอช เอ็น เอช ให้หุบเข้ามา มุมก็เลยลดลงเหลือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด องศา
ทำให้รูปร่างไม่ใช่ทรงสี่หน้าแล้ว แต่เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมแทน
ถูกต้องครับ กลายเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมไป
แล้วน้ำ เอช ทู โอ ล่ะคะ อันนี้น่าจะยิ่งต่างออกไปอีก
ใช่เลยครับ ในโมเลกุลน้ำ เอช ทู โอ เนี่ย อะตอมกลางคือออกซิเจน มีพันธะกับ H แค่ สอง พันธะ แต่ว่ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่ถึง สอง คู่เลยครับ
โอ้โห สองคู่เลย
ครับ พอมี สอง คู่ แรงผลักจากคู่โดดเดี่ยวก็ยิ่งมหาศาลเลย มันก็เลยบีบมุม เอช โอ เอช ให้แคบลงไปอีก เหลือแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า องศาเองครับ
รูปร่างก็เลยเป็นแบบมุมงอ
ครับ เป็นมุมงอ bent shape
สรุปประเด็นแรกได้ว่า อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนี่สำคัญมาก มันใช้พื้นที่เยอะ ผลักแรงกว่าทำให้มุมพันธะจริง ๆ มันเล็กลงกว่าค่าตามทฤษฎี
ใช่ครับ ว่ากันง่ายๆ คือ lone pair มันอ้วนกว่า bonding pair นะครับ มันเลยเบียดเพื่อน
เห็นภาพเลยค่ะทีนี้นอกจากเรื่องอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแล้ว ยังมีอีกปัจจัยใช่ไหมคะ คือค่า EN
ครับผม อีกปัจจัยคือค่า electronegativity หรือ EN ซึ่ง EN ก็คือความสามารถของอะตอมในการดึงดูดอิเล็กตรอนในพันธะเข้าหาตัวเอง ค่านี้ก็มีผลต่อมุมพันธะเหมือนกันครับ
แล้วมันส่งผลยังไงคะ
มันมี สอง กรณีครับ คือ EN ของอะตอมกลางกับ EN ของอะตอมล้อมรอบ เอา EN ของอะตอมกลางก่อนนะ ถ้าอะตอมกลางมีค่า EN สูงสูงๆ มันจะดึงกลุ่มอิเล็กตรอนในพันธะเนี่ยให้มาเข้ามาใกล้ตัวมันมากขึ้น
พอดึงเข้ามาใกล้
ครับ พอกลุ่มอิเล็กตรอนมันมาชิดกันมากขึ้นใกล้ๆอะตอมกลาง แรงผลักระหว่างกลุ่มอิเล็กตรอนพวกนั้นมันก็เลยมากขึ้นตามไปด้วย
อ๋อ ผลักกันแรงขึ้น มุมก็เลยต้องกางออกกว้างขึ้น
ถูกต้องครับ มุมพันธะก็จะกว้างขึ้น มีตัวอย่างเทียบกันชัดๆ ครับ เช่น เอ็น ซี แอล สาม พี ซี แอล สาม แล้วก็ เอ เอส ซี แอล สาม สาม ตัวนี้อะตอมล้อมรอบเป็น Cl เหมือนกันหมด ต่างกันที่อะตอมกลาง
ค่ะ N P A S
ครับ ค่า EN ของ N คือ สามจุดศูนย์ สูงกว่า P ที่ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ AS ที่ สองจุดศูนย์ ผลก็คือ N ซึ่ง EN สูงสุดเนี่ย ดึงอิเล็กตรอนในพันธะ NCl ได้ดีที่สุด กลุ่มอิเล็กตรอนก็มาชิดกันรอบ N มากที่สุด แรงผลักรอบ N ก็เลยมากสุด มุม Cl N Cl เลยกว้างสุดครับ อยู่ที่ประมาณ ร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง องศา
แล้ว พี ซี แอล สาม กับ เอ เอส ซี แอล สาม ล่ะคะ
พี ซี แอล สาม มุมก็แคบลงมาเหลือประมาณ ร้อย องศา ส่วน เอ เอส ซี แอล สาม ซึ่ง EN ต่ำสุด มุมก็แคบสุด เหลือแค่ เก้าสิบแปด องศาเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ยิ่ง EN อะตอมกลางสูง มุมยิ่งกว้าง เพราะดึงอิเล็กตรอนเข้ามาผลักกันใกล้ ๆ ตัวมันเอง เอ่อ แต่ว่าเดี๋ยวนะคะ ถ้าอย่างนั้นทำไมกรณีที่เราจะดูต่อไปอย่าง เอ็น เอฟ สาม มุมมันกลับแคบกว่า เอ็น ซี แอล สาม ล่ะคะ ทั้งนั้นที่ F เนี่ย EN สูงกว่า Cl ตั้งเยอะน่ะ มันน่าจะดึงแรงกว่าทำให้มุมกว้างกว่าหรือเปล่าคะ อันนี้ดูขัดขัดๆกันนิดหน่อย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จุดนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง คือเราต้องแยกผลของ EN อะตอมกลางกับ EN ของอะตอมล้อมรอบ เมื่อกี้เราพูดถึง EN อะตอมกลางสูงดึงอิเล็กตรอนเข้า มุมกว้าง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือ F ที่ EN สูงสูงๆเนี่ย มันจะดึงอิเล็กตรอนในพันธะ NF ออกห่างจากอะตอมกลาง N ไปทางตัว F เอง
อ๋อ ดึงออกไปทางอะตอมล้อมรอบแทน
ครับ พอกลุ่มอิเล็กตรอนมันถูกดึงห่างออกจาก N ไปทาง F มากขึ้น ความหนาแน่นของอิเล็กตรอนใกล้ๆ N มันก็น้อยลงทำให้แรงผลักระหว่างกลุ่มอิเล็กตรอนที่อยู่รอบๆอะตอมกลาง N มันลดลงด้วยครับ
พอแรงผลักรอบ N น้อยลง มุมก็เลย แคบลง
ถูกต้องครับ มุมพันธะก็เลยแคบลง ดูตัวอย่างเทียบกันเลย เอ็น เอฟ สาม เอ็น ซี แอล สาม เอ็น บี อาร์ สาม อะตอมกลางเป็น N เหมือนกันหมด แต่ค่า EN อะตอมล้อมรอบต่างกัน F สี่จุดศูนย์ สูงสุด รองลงมาคือ Cl สามจุดศูนย์ แล้วก็ Br สองจุดแปด
ค่ะ
F ซึ่ง EN สูงสุดก็ดึงอิเล็กตรอนออกจาก N ได้ดีที่สุด กลุ่มอิเล็กตรอนพันธะ เอ็น เอฟ ก็เลยอยู่ห่างจาก N มากที่สุด แรงผลักรอบๆ N ก็เลยน้อยที่สุด มุม F N F จึงแคบที่สุดครับ แค่ประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดห้า องศาเอง
น้อยกว่า เอ็น ซี แอล สาม ที่มุม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง องศาอีกเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ แคบกว่า เอ็น ซี แอล สาม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง องศา แล้วก็แคบกว่า เอ็น บี อาร์ สาม ซึ่งอะตอม Br มี EN ต่ำสุดในกลุ่มนี้ มุม BRN Br เลยกว้างสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม องศาครับ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปก็คือรูปร่างและมุมพันธะเนี่ย มันซับซ้อนเหมือนกันนะ ถูกกำหนดหลักๆ จาก สอง ปัจจัย คือ หนึ่ง แรงผลักจากอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ซึ่งมีพลังสูงกว่าเพื่อนทำให้มุมแคบลง กับ สอง คือผลของค่า EN ซึ่งต้องดูแยกกันระหว่างอะตอมกลางกับอะตอมล้อมรอบ ถ้า EN อะตอมกลางสูง มุมจะกว้าง แต่ถ้า EN อะตอมล้อมรอบสูง มุมจะแคบแทน
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ดีมากครับ แล้วสิ่งที่น่าทึ่งจากเอกสารของครู Banchert ก็คือว่าเอ่อพอเราเข้าใจหลักการพื้นฐานง่ายๆ แค่ สองถึงสาม อย่างนี้แหละครับ ทั้งเรื่องแรงผลักแล้วก็เรื่องค่า EN เนี่ย มันทำให้เราสามารถแบบว่าทำนายหรือถอดรหัสโครงสร้าง สาม มิติของโมเลกุลอื่น ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนได้เลย เหมือนเราพอจะเห็นภาพพฤติกรรมของมันได้ล่วงหน้าเลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ น่าสนใจมากๆเลย ก็น่าคิดต่อนะคะว่า การที่เราสามารถคาดเดารูปร่างสามมิติของโมเลกุลได้จากข้อมูลพื้นฐานแค่นี้ มันจะช่วยให้เราเข้าใจหรือไปทำนายพวกสมบัติทางกายภาพ หรือแม้กระทั่งความไวในการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารต่างๆ ได้ลึกซึ้งมากขึ้นขนาดไหน เป็นเรื่องที่น่าไปค้นคว้าต่อจริง ๆ ค่ะ